สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวผู้ไทยไทยนครนครพนมค่ะ สาวเต้าหู้มาจ้ามากินเต้าหู้มื้อนี้ ได้นะ มีเต้าหู้แบบแบบใหม่เต้าหู้แข็งเนาะเขามาทำเป็นรูปทรงนี่คืออัน เหมือนนวมชกมวยนะคุณเจ้า เพื่อนๆอันนี้เต้าหู้เนาะแต่เป็นแบบนี้เต้าหู้นะ แตง เต้าหู้ไต้หวันเนาะ มาลองชิมเลยเต้าหู้ไต้หวันนะเพื่อนๆเป็นนวม อืม อืม เดี๋ยวเอาฟิวก่อน วันนี้ ได้กุ้งช่ายมา แต่ เพื่อนๆ หักจ้า หักเนาะ ลองดู โอ้ไม่ใช่แมงกุ้งช่าย ผักยัง เขากำลังหินกันนะ หัก เห็นเขากินอยู่ มันคะน้าเนาะข้างในก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นเต้าหู้แข็งเนาะแต่มันแบบว่าคนละรูปทรงเฉยๆ จะเขาเอิ้นยังแหละ แบบเกา นี่ก็เหมือนเต้าหู้ทั่วไปเนาะ มันอะ อะ แค่มันคนละรูปทรงเฉยๆเนาะ บางคนเขาก็จะไปหั่นหั่นทำทำอาหารมั้ง แต่หนูซื้อมาหนูก็ต้มอย่างนี้เลย หนูกินต้มนะ แม่คุณทอด กรอบๆเนาะ ต้นมา มีคำหักกรอบๆ กรอบอ๋อ เฉยๆ รสชาติเหมือนอะไรอะ เหมือนผัก คะน้าเหรอ ถ้าใคร จำคลิปวิดีโอที่หนูกินอ่ะ ที่เป็นรูปไก่เนาะมันเป็นมังสวิรัติเนาะมันเป็นอาหารเจเป็นถั่วเหลือง แต่มันไม่ได้ออกกลิ่นถั่วเหลืองเนาะ คล้ายๆกันเนื้อเนื้อมันคล้ายๆกันแต่อันนี้นิ่มกว่า อืม อาหารเจที่ไต้หวันมันมีหลากหลายเพื่อนๆใครชอบกินเจนะถ้ามาอยู่ไต้หวัน อืม อยู่ได้สบาย อร่อยมาก เหมือนคะน้า กินดิบก็ได้ เอาไปผัดก็ได้เนาะ อร่อย ส้ม เห็ดเนาะเนี่ย โอ้เพื่อนๆไม่เห็นเห็ดเลย วันนี้เอาเห็ดมาด้วยจ้า ไม่ได้กินมาเนาะ อืม อยากกินเห็ดด้วยเนาะ ซื้อเห็ดมา หนูกินมังสวิรัติทุกวันนะคะ ไม่ใช่ว่า กินแค่ตอนถ่ายคลิปเนาะ หนูเป็นคนกิน อื กินมังสวิรัติจ้ะ ยังเหลือ ทำไม หนูถึงกินได้เพื่อนๆ มัน เหมือนกับลูกชิ้นนะเนาะ เด้งๆเหมือนกับลูกชิ้นนะ อืมดู มันเหมือนกับลูกชิ้นนะเพื่อนๆ จะเอาไปผัด ไปทอด ก็แล้วแต่เมนูเราจะเอาดัดแปลงเอาเนาะ แต่หนูชอบกิน กินแบบนี้มันสะดวกเอ้ย อันนี้กินได้ทั้ง ได้ทั้งใบเนาะ เพื่อนๆ อืม อืมกินได้ทั้งใบเนาะ ใบมันก็เหมือน สลัดบ้านเราอะ อืม แต่ เอาง่ายๆว่า สลัดที่มันต้นสูงแล้วนะเพื่อนๆ รสชาติเดียวกันที่แบบว่า สลัดที่มันเป็นต้นเริ่มสูงขึ้นมาลองเอาสลัดแบบนั้นมาชิมดูรสชาติเหมือนกันอันนี้แค่รูปทรงมันแปลกเฉย รูปทรงมันสูงเนาะ อืม มันสูงซื่อๆเนาะ เอาอย่างนั้นซะ แล้วอืม ยอดมันขม ขมนิดนิด อันนี้นะ แต่ที่อื่นไม่รู้ ยอดขมนิดนิดเพื่อนๆเนาะ ซ้ำผักกาดขาวคอยซ้ำ ยอดมันขมแต่ลำต้นมันอร่อยอยู่ ครับ กาดขาวคอย อืม ก็ โน่